สนุกเพราะได้เจอได้ได้เล่นละครเวที
ไม่เจอ
เจอ
ครั้งแรกไงพี่
ใครไม่เจอ
ใครเจอใครเจอ
ได้เจอเจอพวก
ใคร
ใครสรุปว่าเจอใคร
พี่ไง
กิ๊บกิ้ว
ใครใคร
เจอกิ๊บแต่ Kacha ไม่ค่อย
ใครบอกเจอ
เสื้อม่วงอีกแล้วเหรอ
เสื้อม่วงเหรอ
ใครอ่ะ
เสื้อเสื้อม่วงรู้ไหมว่าทุกครั้งที่เราไปซ้อมอ่ะเราโดนกิ๊บกิ้วทำอะไรบ้าง
มีกัดปากกัดปากเบา
อ่าแป๊บนึงอันนี้เป็นเบื้องลึกเบื้องหลัง
ไม่เดี๋ยวเขาเล่นให้ดูเดี๋ยวเขาเล่นให้ดูอาชารู้อาชารู้
อ่า
สมมติเป็นกิ๊บกิ้วนะ
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
ไม่อยากให้เป็นกิ๊บกิ้วใช่ไหม
อ๋อเขาอยากเป็นโอ้โห
ดูเท่านั้นแหละ
อ๋อแกได้ทุกคนเลยนะ
กิ๊บกิ้วจะเดินมาเดินมาหาชา
นี่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ทุกคนแยกกันเป็นกิ๊บกิ้วนะฮะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ
นึกถึงว่า
ๆไม่กิฟกิ้วเขาโชคดีตรงนี้แหละ
เออ
จริงๆ
ใช่
ต้องลองดู
ทำอะไรก็ไม่มีใครว่าเขา
ไม่มีใครโกรธมัน
คือเขาจะมายืนอยู่ประมาณตรงนี้ เสร็จปุ๊บเขาก็จะเรียกว่าชาชาชา
แรกๆกิ๊บกิ้วทำบ่อยมากทำทุกวันทำถี่จนจน Kacha ต้องทำโควต้าขึ้นมา
โควต้าเป็นยังไงคะ
หลังๆจะมีโควต้าขึ้นมานะครับทุกครั้งที่ไปซ้อม จี เอส แอล พี่กิ๊บกิ้วจะมีสิทธิ์ทำแบบนี้ได้แค่ห้าครั้งเท่านั้น
ครับ
ห้าครั้งมันเยอะนะ
ห้าครั้งต่อ
แล้วพี่กิ๊บกิ้วทำกี่ครั้ง
ต่อวัน สิบ
ห้าครั้งต่อวัน
ขนาดให้ห้ายังทำสิบเลย
มันเด้งเอง
ตอนแรกเป็นแบบว่า limited
มีวันหนึ่ง Kacha ป่วย Kacha เดินเข้ามาแล้วพี่กิ๊บกิ้วก็
ครับ
ก็กระโดดเข้ามาเลย
กำลังจะสะอาด พี่ Kacha Kacha บอกหยุดกิ๊บกิ้ววันนี้เราป่วยเราขอได้ไหมวันนี้วันหนึ่งแล้วคราวหน้า
เรา
เออ
เราให้เลยสิบปี
จัดไปเต็มเต็ม
ทบไปทบไปเรื่อยๆ
พอครั้งที่สิบห้าปุ๊บ Kacha อยู่ที่เกียร์ขึ้นมายืนเลยอยากเข้ามา
Kacha เก๋ไก่มากจริง
เลยรอดไป เลยรอดไป
นี่เราครบยังอ่ะ
ขาดใครอ่ะ
น้องเต้พูดยัง
ไม่เป็นไรฉันสบาย
อะไรคุณเขาประชดเราอยู่
อะไรคือสบาย
สบายก็ดีใจด้วยสบายก็
หรือเปล่า
น้องเต้น้องเต้อ่ะพูด
ดีใจด้วยแล้วไงต่อ
อ่า
พูดถึงตัวเองหน่อยพูดถึงตัวเองหน่อย
พูดถึงตัวเองผมไม่ใช่ต้อนนะไม่ใช่ต้อน
ซ้อมเป็นยังไงบ้างซ้อมประทับใจอะไรยังไง ประทับใจอะไรยังไง
ผมผมเป็นคนบ้าผมทำได้
ประทับใจทุกคนแหละโดยเฉพาะคนที่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะตลกได้ขนาดนี้คือชาชา
นี่
แหม
ไม่จริงๆจริงๆคือ Kacha ตอนแรกเข้ามา
เขาต้องเข้าด้วยกันบ่อยด้วยสองคนนี้
เข้ามาเหมือนไม่มีปาก
อืม
มานิ่งๆเงียบๆนั่งอยู่ตรงมุมคนเดียวนั่งอ่านบทขยันขันแข็ง
นั่งเหมือนเด็กมีปัญหา
อืม
ถามว่าจำได้ไหมอ่ะ
หลังๆ จำไม่ได้ ตอนเข้าฉากก็สะกิดกัน
ไป
พูดอะไรเฮ้ยฉากนี้พูดอะไรพี่
อะไรต่ออะไรต่อ
เออ แล้ว Kacha ก็เริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆแรกๆ Kacha แต่งตัวปกติมา
หลังจากนั้น
หลังๆคชาไม่ปกติ
มัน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 เปลี่ยนจากตรงไหนก่อน
คชาเริ่มใส่กางเกงยันยาน ยัน
กางเกงอะไรกางเกงอะไร
ยันยาน
กางเกงไม่รู้กางเกงไม่รู้เออไม่รู้กางเกงแมวกางเกงแมวอ่ะ
เป้าอยู่ประมาณตรงไหนอะ เป้าอยู่ประมาณตรงเข่า
เป้าอยู่ตรงนี้เป้าผมอยู่นี่มันอยู่นี่
ตรงเข่า เออ
แล้วก็ใส่รองเท้าใส่เกียร์มา
อ่ะเริ่มมีเปียกมา
เออ เวลาซ้อมในสตูซ้อมในสตูเดินกันเงียบๆไอ้นี่ก็แกะ
ซึ่งกางเกงตัวนี้นะครับถูกติดไว้ที่เอวด้วยเชือกคาดวัวเส้นหนึ่ง
ไม่ใช่วัวช้าง
มันเป็นเชือกสีดำที่ใหญ่มาก
เชือกเชือกใหญ่มากอัน
เออผ้าผ้าใหญ่
ที่พี่กิ๊บกิ้วชอบไป
นั้นเนี่ย
ครับ
ดึง
ใช่
ๆใช่
กิ๊บชอบดึง
พอดึงเสร็จปุ๊บกางเกงมันก็จะ
อยู่ที่เดิม
มันอยู่ที่เดิมมันเป็น
ออก
เพราะมันดึงไม่แรง
ยางยืด
มันเป็นเพราะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ยังไม่เต็มองค์เต็มองค์จะมีดาบสมุไรอยู่สองข้าง
เพราะว่า เออ
อย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปนะ
ตอนแรกเรานึกว่า Kacha ล้อเล่น
เออเดี๋ยวรู้ว่าล้อเล่น
Kacha เล่น Kacha ส่งรูปเข้ามาให้ดูในไลน์
ครับ
เออ
ว่าเขามีคอสตูมทั้งชุดจริงๆ
ครบอยู่ฮะครบอยู่ครบอยู่จริง
เออ
เป็นงานอดิเรก Kacha เขา
ใช่ถูกต้อง
คือ
แต่งคอสเพลย์เล่นอยู่บ้าน
พอแล้ว
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
โอเคอ่ะแม็กไหมพี่แม็กอ่ะพี่แม็กไม่เคยพูดถึงเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก แม็กเหรอ
เอาเอาสักหน่อยไหมล่ะ
อ่ะพูดถึง
เฮ้ยมีไม่มีอะไรที่ไหนแล้ว
อ่ะขอให้ให้แม็กพูดถึงตัวเองให้แม็กแม็กพูดถึงตัวเองหน่อยอ่ะ
เอาพวกคุณพูดถึงพี่แม็กกันหน่อยสิ
เป็นคนเงียบๆรักเพื่อนครับ
เหรอ
รักเพื่อนอย่างเดียวจริงเปล่าวะ
รักเพื่อนจริงป่ะรักเพื่อนอย่างเดียว รักเพื่อนหรือรักแฟนมากกว่ากัน
เออ ธรรมดามาซ้อม
เอาดีๆเอาดีๆ
มันคนละแบบ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ก็ตอบ safe แล้วเกิน
แล้วรักแบบไหนมากกว่า
เออ
เอาให้ตายอ่ะ พอครับไม่ต้องไม่ต้องตอบครับไม่ต้องตอบแล้วครับ
มีมีดม้วนจ้วงอยู่นั่นน่ะ เออ
ได้ข่าวว่าตอนนี้อยู่อุตรดิตถ์นะครับผม
โอ
อ๋อ
้
งั้นสิ่งที่คุณพูดไปก็คงไม่ถึงเขาหรอกค่ะคุณพูดได้เลยค่ะ
ใช่ครับผมพูดไปเลยพูดไปเลย
พูดไปเลย
เฮ้ยไปเรื่องอื่นดิ
อ่า
อ่ะละครเวทีเป็นยังไง
เออดีไหมล่ะ
การซ้อมเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา